ข้องกับบริษัทของเราในตอนนี้ ผมขอให้เน้นย้ำนะครับเรื่องการบริการนะ นะแล้วก็การส่งรถที่ดี ทำรถที่ดีดูแลค้าที่ดีนะไม่ใช่ว่าวันนี้พอเรา มีคนรู้จักกันแล้วแล้วเราจะทำตัวยังไงก็ได้ไม่ใช่เรายิ่งต้องพัฒนายิ่งต้องระวังตัวมากขึ้นต้องดูแลลูกค้าเป็นพิเศษมากขึ้นนะครับอยากให้ทุกคนภูมิใจกับบริษัทเราและก็ชื่อของเรานะของดีที่สุดแล้วก็บิ๊กสระแก้วทุกคนคือหนึ่งในองค์กรที่สำคัญอันนี้ผมขออนุญาตพูดนะ ขอให้ทุกคนเดินไปไหนหรือทำอะไรหรือขับรถที่ไหนยังไงขอให้นึกถึงตลอดว่า เฮ้ยเราอยู่ในบริษัทดีที่สุดก็คือบิ๊กสระแก้วอยากให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจแล้วก็จะทำอะไรคิดกันดีๆนะอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับแล้วก็ขอเน้นอีกอย่างเลยคือลูกค้าเนี่ย มาเนี่ยดูแลเขาให้ดีเพราะบางทีเขามาไกลมาก มาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างถามคนเลยกินข้าวหรือยังแบบไหนดูแลเขาให้เต็มที่นะดูแลให้เหมือนญาติเราดูแลให้แบบเหมือนพ่อแม่เรานะผมขอตรงนี้ส่วนจะซื้อไม่ซื้อ ผมไม่เคยเน้นนะแต่ส่วนมากลูกค้าที่เขามาเนี่ยเขาตั้งใจมาซื้ออยู่แล้ว ถูกปะไม่มีใครอยู่ดีๆมาแล้วก็จะมาแวะเล่นๆผมว่ายาก นะเพราะฉะนั้น อย่าไป มองเขาต่ำหรืออย่าไปเลือกว่าคนนี้จนคนนี้รวยเราจะบริการไม่เท่ากันนะย้ำเลยนะก็ทุกแผนกสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็นเซลล์เป็นช่างเป็นแม่บ้านเป็นไอที หรืออะไรก็ตามหรือการตลาดก็ตามนะทุกคนเจอลูกค้าใส่ใจลูกค้าบริการให้เต็มที่ดูแลให้ถึงนะลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหน ถ้า ตามลำดับขั้นตอนแล้วมันไม่ถึงมาแจ้งผมโดยตรง แจ้งปัญหาโดยตรงเพราะว่าอันนี้คือบ้านของเราแล้วเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาแล้ววันนี้ เรามีชื่อแล้วมีเกียรติแล้ว เราต้องรักษาไว้การรักษาเนี่ยยากกว่า นะอยากให้ทุกคนอยากจะฝากทุกคนอยากจะขอความร่วมมือทุกๆคนนะช่วยตรงนี้ในวันนี้เราเราได้รับเกียรติแล้ว ขอให้รักษาเกียรตินี้ไว้ให้ดีความดีนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาผมคงรักษาคนเดียวไว้ไม่ได้นะเพราะชื่อนี้ก็ต้องฝากไว้กับทุกคน นะวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องตัวเลขหรืออะไร มาคุยเรื่อง การดูแลลูกค้าการบริการการทำรถทุกๆอย่างนะ ทำให้สมชื่อดีที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ